สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องต้นกล้า Channel วันนี้เราจะมาเรียนโขนนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ
ทำอะไร
ตอนนี้ก็กำลังใส่ผ้าแดงอยู่ครับ
พูดดังๆไม่ได้ยิน
ตอนนี้ก็กำลังใส่ผ้าแดงอยู่ครับ
อ่ะถอยไป ถอยไปฝั่งนู้น
ก็ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งมานะครับ
วันนี้มาสาย แน่นไหม
ไม่แน่น เชือกอยู่ไหนอะแม่
เชือกก้าไม่ได้เก็บมาเลย
โอ้ โห เมื่อกี้บังหน้า เป็นไม้วิ่งแข่งกันนะครับ แม่ไปนู่นแล้วครับ ไปนู่นแล้ว
เก้า โอเค นี่เชือกไม่มีนะ
ทำไมวันนั้นมีเชือกเลยอ่ะ
เชือกก้าไม่ได้เก็บ
โอ้โอยโอ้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 ย แม่เขาเปิดเพลงแล้ว
ใช่
ถ้าเขาไม่ได้เรียนนะแม่ทำยังไง
สิ
กลับ หนูก็ไปอยู่กับลุงเอ๋สิครับ หรือไม่ก็ไปขายไอติม
ไปเสร็จหรือยัง
ตอนนี้เสร็จแล้วครับ
บอกยัง
เดี๋ยวเราไปครับ ไปกันครับ ไม่ไป